กระซิบอย่าให้เสียงดัง ควรระวังผู้อื่นหนวกหู พวกเด็กๆต้องเกรงใจครู คุณหนูหนูอย่าส่งเสียงดัง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูออกับกิจกรรมจับคู่ภาพกับพยัญชนะ ค่ะสัปดาห์ที่แล้ว เด็กๆได้ทบทวนพยัญชนะไทยไปแล้วหมด สี่สิบสี่ ตัว เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมคะ ว่ามีตัวพยัญชนะอะไรบ้าง ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมจับคู่ภาพกับพยัญชนะกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไก่ คู่กับพยัญชนะกอไก่ ไข่ คู่กับพยัญชนะขอไข่ ขวด คู่กับพยัญชนะขอขวด ช้าง คู่กับพยัญชนะชอช้าง โซ่ คู่กับพยัญชนะซอโซ่ ระฆัง คู่กับพยัญชนะคอระฆัง ม้า คู่กับพยัญชนะมอม้า ใบไม้ คู่กับพยัญชนะบอใบไม้ ปลา คู่กับพยัญชนะปอปลา พาน คู่กับพยัญชนะ พอพาน
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับกิจกรรมจับคู่ภาพกับพยัญชนะ เด็กๆสนุกไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมถึงต้องมีภาพประกอบพยัญชนะไทย ค่ะ ก็เพราะว่าทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถจดจำพยัญชนะไทยได้ และบางคนไม่สามารถจำพยัญชนะไทยได้ แต่เด็กๆก็สามารถอ่านภาพได้ค่ะ ค่ะ วันนี้ครูออขอฝากงานเด็กๆหนึ่งอย่างนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ ฝึกอ่านพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอส่งมายังไลน์กลุ่มห้องเรียนของเด็กๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงฝากไว้ให้คิด วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องให้กับเด็กๆกันนะคะ ข้อหนึ่ง กางหน้ากากอนามัยให้สุด โดยให้แถบโครงเหล็กอยู่ด้านบน สอง หันด้านสีฟ้าออกด้านนอก และหันด้านสีขาวไว้ด้านใน คล้องยางยืดที่ใบหูทั้งสองข้าง สาม จับทรงให้เข้ากับรูปหน้า ให้หน้ากากอนามัยครอบคลุมบริเวณกลางจมูกถึงปลายคาง สี่ กดแถบโครงเหล็กให้โค้งแนบกับสันจมูก แค่นี้เด็กๆก็จะสวมหน้ากากอนามัยได้ถูกต้องเพื่อป้องกันกับเชื้อไวรัสโคโรนาแล้วค่ะ